สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข channel นะคะ คลิปนี้จะเป็นของเด่นหลักสิบบนนะคะ แบบ 2 ตัว สูตรนี้เดินมาแล้ว 13 งวดนะคะ อ่ะ ก่อนจะมาดู 10 บนแบบ 2 ตัวนะคะ เดี๋ยวแอดจะเอาไปเทียบกับสูตรแบบ 3 ตัวที่เดินมาแล้ว 19 งวดเนาะ อ่ะ ก่อนจะมาดูนะคะ มาดูคำเตือนก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ การคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลขเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ การคำนวณอาจมีถูกมีผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคจากช่องจับเลข channel ค่ะ เสียงมันอาจจะอู้อี้นิดนึงนะคะ เพราะว่าแอดเป็นหวัดเนาะ เพิ่งตากฝนเมื่อกี้ พออากาศมันเย็นลง มันก็จะมีน้ำมูกหน่อยนะคะ ฝนมันก็ตกด้วย อ่ะ มาดูสูตรนี้กันนะคะ สูตรนี้ใช้หลักแสนหลักหมื่นเนาะ แล้วก็10บนหน่วยบน หน่วยล่าง 10หน้าครั้งที่1ร้อยหน้าครั้งที่2กับ10หน้าครั้งที่2แล้วก็หน่วยครั้งที่2นะคะ แล้วก็บวก1คงที่ หน่วยท้ายครั้งที่1ขออภัยนะคะ หน่วยท้ายครั้งที่1แล้วก็บวก1คงที่ อ่ะ มาดูกันเลยนะคะงวดแรก2บวก6บวก7ได้15 15 19 19 25 27 28 30 31นะคะ วันนี้ได้31ก็ได้เลข1บวกไปอีก8ก็เป็น9นะคะ ออก <coughs> 8 9 4เนาะ เข้าที่ <coughs> เลข9นะคะ นี้เข้าเป็นงวดแรกเนาะ อ่ะมาดูงวดที่2นะคะ6บวก3บวก9บวก8บวก4บวก3บวก0บวก3บวก1บวก1นะคะ ก็จะได้38นะคะอันนี้38แล้วบวกอีก8ก็จะเป็น16เนาะออก5 6 3เข้าที่เลข6นะคะ เข้าเป็นงวดที่2เนาะ อ่ะมาดูงวดที่3นะคะ4บวก5ได้9 9 15 15บวก6บวก2บวก9บวก8บวก2บวก7บวก1นะคะก็จะได้50 50ก็บวกไปอีก8ก็จะเป็น6 8 7เข้าที่เลข8นะคะหลัก10ออก8 7เนาะ2ตัว อ่ะมาดูงวดที่4นะคะ10 18 22 28 31 35 41 42นะคะได้42ใช่ไหม ได้42นะคะออก2 2 7เข้าที่เลข2นะคะ เอามาดูงวดที่5นะคะ4บวก8บวก2บวก4บวก5บวก1บวก4บวก5บวก4บวก1ได้38 38บวก8แล้วก็จะได้6นะคะออก388เข้าที่เลข8นะคะหลัก10มาดูงวดที่6นะคะ งวดที่6 4บวก3ได้7 15 21 27 29 31 32 39 40ออก ก็จะได้0บวกไปอีก8ก็เป็น0กับ8ออก309นะคะ เข้าที่เลข0เนาะ ตอนแรกแอดว่าแอดยังดีๆอยู่นะทำไมพอตกค่ำๆหน่อย รู้สึกเหมือนหายใจไม่ค่อยออกไม่รู้อ่ะเดี๋ยวจะพยายามทำให้จบคลิปนะคะ <coughs> งวดที่เท่าไหร่ละงวดที่7เนาะ4บวก5 9 17 17 24 24 28 31 36 37เนาะอันนี้ได้37ก็จะได้7บวก8ก็เป็น15เนาะอ่ะถูกแล้วนะคะ ออก352เข้าที่เลข5เนาะ เอามาดูงวดที่8นะคะ14 18 20 23 30 31เนาะงวดนี้ได้31นะคะ ก็จะได้1บวก8ก็เป็น9อ่ะ ขออภัยนะคะแอดลืม อ่ะมาดูงวดที่9 19 19 23 24 33 35ใช่ไหมเดี๋ยวนะ19 19 23 24 33 34ได้4นะคะ4บวก8ก็ได้2ออก2 4 6เข้าที่เลข4เนาะ อ่ะมาดูงวดที่10นะคะ10 16 17 25 27 33 41 42เนาะก็จะได้2บวก8ก็เป็น0ออก3 2 4เข้าที่เลข2นะคะ เอามาดูงวดที่ 11 นะคะ 8 16 24 33 35 35 42 46 47 ก็จะได้ 7 บวก 8 ก็เป็น 15 ออก 852 เข้าที่เลข 5 เนาะ มาดูงวดที่ 12 นะคะ 6 บวก 3 9 5 4 2 2 4 1 1 ได้ 28 ได้ 8 บวก 8 บวก 8 ก็ได้ 6 ออก 865 นะคะ เข้าที่เลข 6 เนาะ เอามาดูงวดที่ 13 นะคะ งวดที่ 13 15 21 24 28 32 36 37 ก็ได้เลข 7 บวก 8 ก็ได้ 5 เนาะ ออก 356 เข้าที่เลข 5 นะคะ เข้าเป็นงวดที่ 13 เนาะ มาดูงวดที่ 14 นะคะ 5 บวก 2 ได้ 7 7 บวก 1 ได้ 8 8 บวก 3 ได้ 11 12 14 15 ก็จะได้ 5 เนาะ 5 บวก 8 ได้ 13 นะคะ โอ้ ขออภัย อันนี้เป็นเลข 3 นะคะ อ่ะ สูตรมีตรงนี้นะคะ ใช้หลักแสนก็คือเลข 5 คูณด้วย 2 ก็ได้ 0 0 คูณ 3 ได้ 0 หลัก 10 บนก็คือเลข 5 หน่วยบนก็ 6 2 12 หน่วยล่างก็คือเลข 1 10 หน้าครั้งที่ 1 ร้อยท้าย ร้อยหน้าครั้งที่ 2 10 หน้าครั้งที่ 2 แล้วก็หน่วยท้ายครั้งที่ 1 นะคะ แล้วก็บวกด้วย 1 คงที่ก็คือตัวนี้ เดี๋ยวตรงนี้แอดนั้นฮะ <coughs> เห็นไหม แอดลืมสูตรเก่าเนาะ สูตรเก่าของงวดที่แล้วนะคะ ที่ 503 สูตรนี้เนาะ เดินนะคะ กลับมาเดินเข้าเป็นงวดที่ 19 งวดติดเนาะ ออก 356 นะคะ ส่วนงวดนี้ได้ 492 นะคะ มาจากไหน มาจากหลักแสนนะคะ ก็คือเลข 5 0 3 6 1 ตรงนี้นะคะ แล้วก็ 0 ก็คือตรงนี้ 0 ตรงนี้ แล้วก็บวก 9 นะคะ ก็จะได้ 8 8 บวก 6 ได้ 14 15 15 บวก 9 ได้ 24 นะคะ 24 เนาะ เอาแต่ตัวหลังนะคะ 4 นับไปอีก 5 ก็ได้ 9 นับไปอีก 3 ก็ได้ 2 นะคะ 4 9 2 ทีนี้สูตรนี้มันไม่ชนกันนะคะ อันนี้เป็นเลข 3 นะคะ เดี๋ยวแอดเขียนข้างล่างนี้เนาะ เลข 3 นะคะ สูตรไม่ชนกัน เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปค่อยไปหาตัวเด่นกันอีกทีนึงเนาะ แล้วค่อยมาจับ 10 บนหน่วยบนเนาะ อ่ะ อันนี้คือสูตรใหม่นะคะ เห็นไหม ภาพมันอาจจะมัวๆหน่อยนะคะ ชัดยัง อ่ะ เดี๋ยวแอดขยายให้อีกนิดนึงดีกว่า มันได้เท่านี้นะคะ แอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ จากช่องจับเลข Channel นะคะ สวัสดีค่ะ